สนุกสนานมากทำให้มีเสียงหัวเราะ
น้องแจ็คครับน้องชายที่น่ารัก
ครับ
เป็นลูกของพี่สีหนุ่มนะครับ
นักร้องเก่าด้วย
นักร้องเก่าด้วยนะครับ
นักร้องลูกทุ่งเก่าด้วย
บุญธรรม
หวดกะโทกครับผม
หวดกระโทกครับนี่คุณพ่อคุณก็เป็นนักร้อง
เพลงดังนี่พ่อดม
พิษรักพิษณุโลกพ่อดมแต่ง
พิษรักพิษณุโลก
เพลงนี้ร้องไง
ท่อนแยกไปเลยดีกว่า
ท่อนแยกเลยท่อนแยกเพราะสุดท่อน
ครับผมเสียงละไม้คล้ายกันเลยชะแงเกอ ชะเง้อคอย ชะมอยมอง ไม่เพราะเหรอ
อันนี้จากใจ
บอกมาเลยฮะ
เก็บไว้ให้ ร้องเถอะ
ตามความเคลื่อนไหวเบื้องหลังครับกับรายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิด Star Battle ครับได้ที่ตรงนี้ครับ Instagram ตรงนี้ฮะ YouTube และตรงนี้ครับ Facebook ครับผม